สเปคเด่น Xiaomi สิบสองT จัดเต็มใช้ชิป Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi เตรียมที่จะเปิดตัว Xiaomi สิบสองT Series อย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือและการรับรองจากประเทศต่างๆ เผยมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคหลักของ Xiaomi สิบสองT เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยทาง xiaomiui ได้ออกมาเผยถึงสเปคของ Xiaomi สิบสองT ว่าจะมีหน้าจอ OLED ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยสิบสองคูณหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พิกเซล ใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra ที่มีขนาด ห้า นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ที่แปด กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง เลนส์หลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL เอช เอ็ม หก เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung เอช ไฟว์ เค โฟร์ เอช เซเว่น และเลนส์มาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ไนน์ หก รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ มีระบบชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ